ซ้อมๆนะวันนี้นะตอบเมนใต้โต๊ะครับ
โอเค จากคุณพัทวีนะฮะใบไผ่เพิ่งจะรับแอดเมื่อวานดีใจด้วยนะครับ
ครับผม ซูมหน้าพี่อาร์ทีนะครับตอนนี้ตากล้องแม่งทิ้งกล้องแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ใครมีวาร์ปเอกสารกูให้หมื่นหนึ่งกูยังไม่มีเลยนะครับ
ครั้งหน้าอิมนัดมานะใครวะ
<laughs> บวบในตำนานของจริงครับคนนี้
เดี๋ยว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 อะไรวะ
มีดบาดหน่อยเผื่อโอ้ย โอ้ย
จบเลยเหรอจะเอายาวสักแค่ไหนเลยเฮ้ย
หวานเจี๊ยบกูก็รู้สึกเหมือนมึงแหละครับ
ครับ เอฟ ซี โรคจิตโอ้หลายๆคนเป็นแฟนคลับพี่เผือกเยอะนะครับ
คือเลี้ยงเหมือนเลี้ยงงูเห่า
อุ้ยตอนนี้น่ากลัวมากเลยฮะอ้นสีพันจอยไอ้พวกเราทักทายพี่อ้นหน่อยแล้ว
ขอเม้นแรงๆจากชาวเน็ตให้อ้นสีพันหน่อยนะ
กล้าเปล่า
มาแล้วครับข้อความแรกอ้นเจอกันว่าโอ้ยอ้น
มึงคิดดีๆนะมึงคิดดีๆฟังชื่อพี่อ้นหน่อยครับ
อ้นสี่พันอ๋อยพี่อ้นขอโทษลุงเอด้วยนะครับป้อนข้าวลุงเอยังครับ
ครับ ลุงเอเขายังทานได้อยู่นะครับไม่ต้องยุ่งใครนะครับไม่ต้องกวนใครนะครับ
เอกสารผู้ชายมึงฝันไปเถอะครับ
บอกว่าดูเหนื่อยกูก็คนนะไม่ใช่เครื่องจักรนะ
โป้งตีนตอบหน่อย
ฮัลโหล
ขอวาร์ปแยมดาราหน่อยครับ ขอเพลงที่มันมีงูออกมานาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง มาเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย
สิ่งที่ผมไม่เข้าใจทำไมเฮียไม่เข้าฮุกเลยวะ
กูนึกฮุกไม่ออกกูขอไล่ เอ หนึ่ง เอ สอง ก่อน
แล้วต้องมาหลอกคอยดูแลเนี่ย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมมา subscribe ที่ช่อง
ATIME Online Channel จ้า
สุดยอด
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลา